สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีค่ะ มาพบกับแพรรี่พารื่น เราไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับ
โลมาพารวง วันนี้นะคะเรามาเล่น Roblox ใน map
Escape the Ice Cream Shop OBBY
ใช่แล้วจ้า นี่ อันดับแรกไปทางไหน ห้องนี้เปล่า มานี่มานี่มานี่ ห้องนี้เปล่า
ไหน
อ้าว
ไม่ได้
อันนี้คืออะไร
อุ้ย มีไอติมด้วย กินเปล่า
กินเองสิ
มีวานิลาแล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็ชาเขียว แล้วก็อีกอันนึงอะไรก็ไม่รู้อะ
นี่เดี๋ยวเราผวนให้ฟัง
อะไร
อันนี้อะไรนะ วานิลา วานิลอน อะไร อันนี้สตรีเบอร์โล อันนี้ชาเขียว เขียวพา
อะไรไปเหอะ เหนื่อยใจมากนะ อ๋อ นี่ไงมาห้องนี้ อุ้ยอันนี้ไอติมส้ม แล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็เผือก
ไอติมรสส้ม ใช่ไหมใช่
อะไร
ก็ไอติมรสส้มไง
เนี่ยต้องพูดตามใช่ไหม
ใช่ใช่
อุ้ยเขามีกล่องด้วยกล่องไอติม
หรอ
ใช่ หรือว่าคิดว่ากล่องพัสดุล่ะ
ใช่กล่องพัสดุผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะ ไม่ได้พูดเล่นด้วยผมคิดงั้นจริง
เออตุยเลย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอ๊ะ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 
ค่อยๆจ้า
รออยู่ไงจ๋า
เคจ้า
มาเลยจ้า
อ้าว
ตกใจนึกว่าตาย
อุ้ย ไอติมโปะกำแพง
โห
ค่อยๆเดินดิยำโลอย่ารีบ
ผมรีบครับ เดี๋ยวผมตุยครับ
เอ
มาเลย
อุ้ยผ่านเฉย
เอ้า
เอ้า มันมีเลเซอร์นะ
อ๋อ เราต้องไปห้องไหน อ๋อ ห้องนั้น นี่ไง นี่ไง
โอ้ยยำโลพาเดินอ่ะ
อะไรเดินตามผมทำไม นี่ใช่ไหมใช่
อ้าว แล้วทำไมเราไม่กดตั้งแต่แรกอ่ะ
นั่นนาชีนั่นนาชี
เดินไปเลยอย่าไปกลัว
เนี่ยผมไม่กลัวผมเดินมาแล้ว
เดินไปแล้วไง
โอเคไป
อุ้ย อันนี้ช็อกโกแลต
แอนสตีเบอร์ลอ
สตรอเบอรี่ เฮ้เฮ้
แห่แห่คืออะไรอ่ะ
อ้าฮ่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 า
คุณโหโห
อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ยไม่เหมือนพวก
อะไรอะ
ไม่รู้ ก็พูดไปงั้นแหละ
เขาท่อเขาท่อ
เข้าท่ออีกแล้ว
อีกแล้วอะไรมันเพิ่งมีท่อ
อ๋อนั่นสิ มันเยือกแข็งน้ำแข็งในนี้
อย่าอ่านเลยทั้งนั้นอะ
ก็เขาพิมพ์มาอย่าง
อ้าวแล้วเรามาทำไมเราไม่ตุยอะเราโดนนะ ลองดูสิ
อะไรอ่ะไม่ยุติธรรม
ลองดูสิ ไม่ตุยนะ เหยียบสีขาวเต็มๆเลยนะ อ้าวแต่ถ้าขยับตุย
เปียวเปียว
ไม่ได้เป็นไรหรอก เป็นไงผ่านแล้ว
จ้า อันนี้คือไอติมชาเขียว หรือว่าไอติมน้ำเขียว แล้วก็ไอติมส
น้ำเขียวอะไร
ตรอเบอ
น้ำเขียวนั่นมันต้องไอ้นี่
ไอติมสตรอเบอรี่ แล้วก็ไอติมน้ำแดง แล้วก็ไอติมน้ำส้ม
อ้าว
อันนี้เหรออ้าวใช่ด้วยเก่งอ่ะโอ๊ย
ไม่เราคือเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย อ่ะ
ขอบคุณ
ยังไม่ได้โดนอะไรเลย แค่ยืนตรงกลางก็ผิดอ่ะ อาจจะไปสิ ทำไมอ่ะไม่ยุติธรรม
ไม่คือเดินไปอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหมอยู่ดีอยู่ก็ตาย งงมาก
ไม่ยุติธรรมกับแพรรี่ เป็นไง
ยืนอยู่เฉยๆก็ตุยได้
เป็นไงผมมันเก่งรู้นะเออ
เขาทอรอบที่สอง
ใช่แล้วก็อันนี้คืออะไรดินสอ
เคยเห็นไอติมอันนี้ปะที่อยู่ในดินสออ่ะ
ไม่เคย
อ้าว
อยู่นี่เปล่า
ใช่ฉันเก่งฉันหาเจอก่อน
โอเคเลยแต่ผมไม่เคยเห็นจริงๆนะ
อันนี้ให้เราต้องเหยียบไอติมไป เปลี่ยนศัพท์ดีกว่าไอศติม
ไอศติมด้วยอ้าว
เป็นไงล่ะ
ไอศติม
save checkpoint อันนี้อุ้ย
ปึ๊บ
อ้าว
ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ
เออ
มีอะไรต้องเอาข้างไหนปะเนี่ย
กระโดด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 ไปเรื่อยๆ
แต่แล้วถ้าผมกระดาษอ่ะ
ก็ไปวาดรูปสิ
แฮ่
เป็นไงล่ะคิดไม่ทันเด้อตอนแรกอะ เข้าท่อรอบที่สาม
รอก่อน ทุกคนแพรรี่ไม่รอหรอ
รออยู่
รออยู่แต่ไม่เห็นเลย ไหนแพรรี่
อยู่นี่ เข้าพัดลม อันนี้คือเราจะออกจากท่ออ่ะเข้าท่อรอบที่สี่
ออกจากท่อแล้วก็เข้าท่อแล้ว
อ้าว
กระโดดอย่าโดนไอศติม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ตามผมทำไมอ่ะ
ป๊าบป๊าบป๊าบ
แล้วก็ชงเช้งชงชับชับชับ อะไร
ไม่ฉันต้องถามคุณมากกว่าอะไรเป็นอะไร
เออ อันนี้โอ้แต่ว่าส่วนมากผมจะเห็นสตรอเบอรี่กับอะไรนะ ช็อกโกแลตอยู่ด้วยกันตลอดเลยนะ
ใช่มันเป็นของคู่กัน
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วถ้ามะนาวกับช็อกโกแลตมันกินได้ไหม
ก็กินได้
แต่มันไม่เข้ากัน
ไม่รู้สิ
ใช่ไหม ชิมิ
ไม่รู้
เธอบอกเรามาสิชิมิ
เมื่อกี้เราเหยียบตรงกลางได้เลยอ่ะ
เอ้าเออเมื่อกี้ผมก็เหยียบแต่ผมไม่ตุย
ใช่ หุยยำโลทำไรอ่ะ
ไม่ใช่ฉัน
แค่จะยืนล้อหลอกเฉยๆอุ้ยฟันขาวจังเลยเธอ
เซฟอ้าว แพรรี่แพรรี่เราโดนดูด
ฉันโดนก่อนไหมล่ะ ฟันเขาสวยจังเลย
คุณลิ้นเขามีไอศติมติดอยู่หลายเม็ดเลยอ่ะ
เขาแปรงฟันไม่หมดมั้ง
คุณช่วยเขาแปลงหน่อยสิ ไม่ช่วย <laughs> อะไรไหนเรามาอ่านสิ ผู้ชายคนนี้กินทุกอย่างไปแปลกเลยที่พวกเขากำลังหมดสต็อก
มันแปลกตรงไหนก็ไอติมเหมือนกันอะ
ก็มันหมดสต็อกไง
ยังไง
ก็ ของมันหมดอ่ะเออ
ของมันหมดแล้วเขากินได้ไงอะ
ก็ที่ ไม่อยากดีเลยอ่ะอ้าวแพรรี่
ไม่ตุย ฮะ
ผมโดนแล้วผมไม่ตุย
ใช่ไงฉันก็โดนแล้วไม่ตุยเหมือนกัน ไปแล้วนะ ฟิวกระโดด แล้วก็ไป แล้วก็กระโดด แล้วก็อ้าวไม่ตุยด้วย เป็นไงล่ะ
ไป
Checkpoint อ้าว
นี่
เรามาอยู่ข้างนอกบ้านแล้วเหรอ
อ้าว เอ้ยเขาเรียกว่าลานป่ะมันไม่ใช่บ้าน
เออใช่จริงด้วยเนี่ยดูดิ อ่ะเดี๋ยวจะรอดูนี่ฮะตอนแรกฉันเดินแล้วไม่ตุยด้วยเมื่อกี้ ไหนลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ เนี่ยอาจจะเป็นแค่อันสุดท้าย เนี่ยอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตอนแรกมันยังไม่ตุยเลยคอยดูอ่ะ อ้าวทำไมอันนี้อ๋อแสดงว่าห้ามอยู่นานแน่เลยไม่เกี่ยว ตอนแรกเราเดินผ่านหมดเลย อ้าวคืออย่างกา
นั่นน่ะสิ
โอ้โอ้เอ๊ะเอ๊ะโอ้ฮะ
เอ้า
คุณผมว่าผมเห็นข้างหน้าฮะ
ผ่านแล้วเหรอ
น่าจะ
ใช่จริงด้วย
โอเคค่ะแล้วตอนนี้นะจ๊ะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงกันบ้าง
สนุกกันหรือเปล่า
นั่นนะสิถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย